จะแกงเนื้อให้อร่อยเนื้อต้องไม่เหนียว รสชาติต้องกลมกล่อม ผักต้องไม่สุกเละ เมนูดูเหมือนง่าย แต่ก็มีเคล็ดลับพอสมควร แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือก็คล้ายๆกับแกงเขียวหวานเนื้อ แต่พริกแกงต่างกัน ทานกับข้าวสวยหรือขนมจีน อร่อยอย่าบอกใครเชียว แต่ผมอยากบอกต่อครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของแกงเผ็ดเนื้อมะเขือนะครับ อันนี้เสียงจะหายหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งฟื้นจากโควิดครับ มีเนื้อวัวครับ ชอบส่วนไหนก็เลือกได้ตามชอบเลยนะครับ จะเป็นส่วนสะโพกส่วนสันนอกสันในนะครับ มะเขือเปราะ มะเขือพวง โหระพา พริกสดซอย ใบมะกรูดฉีกครับ กะทิครับ วันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ ใครจะใช้เป็นคั้นสดก็ดีเลยนะครับ พริกแกงเผ็ด น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะครับ เราจะแกงให้อร่อย หลักๆก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ หนึ่งในนั้นก็คือเนื้อครับ เนื้อนอกจากเราจะเลือกเนื้อที่ว่าเป็นเนื้อดีแล้วนะครับ การหั่นเนื้อครับ หั่นเนื้อไม่ต้องหั่นหนามากนะครับ หั่นบางๆแบบนี้ครับ แล้วก็ให้หั่นลายขวางนะครับ ลายขวางตามเส้นเนื้อ หั่นลายตัดนะครับ ก็ชิ้นก็ไม่ต้องเล็กมาก ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการแกงนะครับ แกงยังไงให้เนื้อไม่เหนียวครับ แกงเนื้อนี่เนื้อต้องไม่เหนียวนะครับ ถ้าเนื้อเหนียวก็จบเลยครับ ไม่อร่อยแน่นอนครับ ในส่วนของเนื้อนะครับ ส่วนของมะเขือครับ เราเตรียมทุกอย่างให้พร้อม แล้วเราก็จะมาหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือกันนะครับ ทุกคนก็รู้นะครับว่าหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือแล้วจะไม่ดำนะครับ แต่ว่าก็มีขั้นตอนเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เตรียมน้ำใส่ภาชนะที่เราจะใส่มะเขือนะครับ ใส่เกลือลงไปประมาณสักเกือบเกือบช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คนน้ำเกลือละลายนะครับ หั่นลายขวางก็ได้ครับ ตามชอบอะครับ ขั้นตอนการหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือเนี่ยครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับ จริงๆแล้วที่ผมอยากจะบอกนะครับ ก็คือส่วนที่ทำมะเขือทำให้มะเขือมันดำนะครับ ทุกคนก็รู้ครับว่าเป็นยางมะเขือครับ เพราะฉะนั้นเราหั่นเสร็จแล้วแช่น้ำเกลือ ถ้าเราแช่ไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราแช่ไว้นานเนี่ยมันจะแดงนะครับ มันจะออกแดงเพราะว่ายางมันยังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราขยำน้ำเกลือเนี่ยครับ ขยำเอายางออกครับ ยางมะเขือนะครับ ขยำไปสักพักนะครับ ให้ยางมันออกให้หมดนะครับ เราก็เปลี่ยนน้ำใหม่ครับ เทน้ำยางทิ้งไปแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ใส่เกลือใหม่ครับ ครับ เราก็นำมะเขือมาแช่ไว้ครับ เดี๋ยวไปต่อที่การแกงกันเลยครับ เตรียมมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูในส่วนของเนื้อนะครับ วิธีแกงแล้วจะให้เนื้อไม่เหนียวนะครับ มีสองวิธีครับ คือถ้าเราไม่เคี่ยวจนเนื้อเราเปื่อยนะครับ เราจะไปผัดรวนกับเครื่องแกงตามที่แกงกันปกติทั่วไปเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ไปเคี่ยวให้เปื่อยอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อยครับ หรือไม่ก็เราจะเอาเนื้อมาลวนก่อนแล้วก็ตักพักไว้ครับ คือเนื้อนี่ถ้าครึ่งๆกลางๆนี่มันจะเหนียวครับ ถ้าแบบเอาพอสุกแล้วมันจะไม่เหนียวเหมือนสเต็กนะครับ นึกภาพออกนะครับ ก็คือถ้าเราทำแค่พอสุกเนี่ยมันจะไม่เหนียว แต่ถ้าครึ่งๆกลางๆมันจะเหนียวครับ ถ้าเลยนั้นไปเลยให้มันเปื่อยให้มันนุ่มไปเลยก็ก็ไม่เหนียวอีกครับ แต่อย่าครึ่งๆกลางๆครับ ครึ่งๆกลางๆเหนียวแน่นอนครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนื้อครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆนะครับ ใส่เนื้อแล้วก็เติมหัวกะทิลงไปนิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ พอคลุกคลิก รวนเนื้อกับหัวกะทินะครับ ให้พอแบบสุกประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนตอนเราทำลาบนะครับ ถ้าเรารวนนานเนี่ยเนื้อมันจะแข็งมันจะกระด้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อนี่อย่าทำครึ่งๆกลางๆครับ แบบพอสุกก็พอสุกไปเลย เหมือนเราย่างเนื้ออย่างเงี้ยครับ ถ้าเราย่างนานก็จะเหนียวครับ ต้องใช้ไฟแรงๆในการย่าง นอกจากการหมักแล้วนะครับ นอกจากการเลือกเนื้อแล้ว กะทินี่ก็จะช่วยให้เนื้อเรานุ่มได้นะครับ นุ่มได้ประมาณหนึ่งแหละครับ นะครับ เอาสุกพอประมาณนี้ครับ สัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็ตักพักไว้เลยครับ เสร็จแล้วก็เติมกะทิลงไปพอที่จะผัดเครื่องแกงนะครับ พอกะทิเดือดก็ใส่พริกแกงครับ พริกแกงแต่ละเจ้านี่ความเค็มจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรุงรสนะครับ ให้เราชิมดูก่อนครับ ถ้าไม่เค็มเลยเราก็อาจจะเพิ่มเกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปเพิ่มได้นอกจากน้ำปลานะครับ เมนูนี้เราจะปรุงแค่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ลดไฟลงหน่อยครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปอ่อน เคี่ยวพริกแกงไปสักพัก ให้พริกแกงมันแตกมันสีน้ำแกงเราก็จะได้สีสวยนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งไปเราก็คอยหยอดกะทิลงไปเรื่อยๆนะครับ หัวกะทิ ให้เราเคี่ยวไปให้หอมครับ ให้ส่งกลิ่นหอมครับ พอแห้งไปเราก็เติมหยอดกะทิทีละหน่อยละหน่อย ตอนนี้หอมมากเลยครับ เสียงผมจะหายหายหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง ฟื้นจากโควิดนะครับ เดินเจอโควิดเล่นงานครับ เคี่ยวไปจนกะทิที่เราจะใส่จนหมดนะครับ พอเราเคี่ยวจนพริกแกงเราหอมได้ที่แล้วเราก็จะเตรียมเติมน้ำเลยครับ เติมน้ำเปล่าเลยครับ ช่วงนี้ก็เร่งไฟขึ้นมาได้เลยครับ พอน้ำแกงเดือดนะครับ ก็ให้เราเคี่ยวน้ำแกงไปสักแป๊บนึงครับ ก่อนที่เราจะใส่มะเขือนะครับ ก่อนจะใส่มะเขือให้เราเร่งไฟให้แรงเลยครับ ให้น้ำแกงเดือดพล่านแบบนี้เลยครับ นะครับมะเขือก็จะขาวจั๊วอยู่ครับ ถ้าใช้วิธีอย่างผมบอกตะกี้นะครับ ล้างน้ำทิ้งไปก่อนหนึ่งน้ำนะครับ ใส่ตอนน้ำแกงเดือดๆนะครับ มะเขือก็จะได้ไม่ดำนะครับ ไม่ใช่ว่าเราล้างแช่น้ำเกลือแล้วเราทำยังไงก็ได้แล้วมันมันจะไม่ดำนะครับ ถ้าน้ำแกงเราไม่เดือดนี่ มันก็ดำอีกแหละครับ มันก็จะเป็นตายนึ่งนะครับ ก็คือการโดนความร้อนไม่ไม่ทั่วถึงนะครับ มันก็จะเป็นสีคล้ำสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นเร่งไฟให้แรงนะครับ น้ำแกงให้ร้อนนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆให้มันโดนความร้อนให้ทั่วถึงนะครับ แบบนี้ไม่ดำแน่นอนครับ ความสุกนิ่มของมะเขือก็ตามชอบเลยนะครับ จริงๆแล้วผมนี่ชอบไม่ไม่ชอบแบบนิ่มมากนะครับมะเขือชอบแบบกรอบๆนะครับ แต่ภรรยานี่ชอบแบบนิ่มเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องเดาครับ ว่าจะได้กินแบบไหนครับ นี่ครับมะเขือครับขาวจั๊วะ พอมะเขือเปราะเริ่มจะสุกนะครับ ผมก็จะใส่มะเขือพวงตามลงไปครับ มะเขือพวงนี่แป๊บเดียวครับมันก็สุกเสร็จแล้วก็จะตามด้วยเนื้อครับ เนื้อที่เรารวนไว้ครับ พริกสดซอยกับใบมะกรูดครับ ชิมรสก่อนนะครับ ก่อนจะปรุงนะครับ ถ้าใครที่ว่าไม่เคยใช้พริกแกงนะครับ อันนี้ผมจะใส่น้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ เสร็จแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบเลยนะครับ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็จะปิดท้ายที่โหระพาครับ หอมๆหอมน่ากินมากครับ ทานกับขนมจีนก็ได้ครับ กับข้าวสวยก็อร่อย ครับ แค่นี้ครับ ปิดแก๊สได้เลย หอมมาก ยั่วยวนครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูครับ รสชาติจะประมาณไหน กลมกล่อมมากครับ เนื้อไม่เหนียวครับ มะเขือก็ไม่ได้เปื่อยมาก ไม่ได้เปื่อยเละครับ อร่อยเลยครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ